now you're live oh.

เคฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับไอ้นุยไอจอมนีแล้วทำไมเราไม่เห็นอะไรล่ะจิ๊จ่ I see only you are n nobody talk b

เห็นแชทคนอื่นด้วยดีหน่อยอันนี้ไม่เห็นเลยเ,ออเราจะไม่ได้เปิดแชทนี่อ่ะอ่านี่เปิดแชทตัวไหนอ๋อไมขึ้นแล้วขึ้นแล้วใช่แล้วฮัลโหลทุกคนชุดเดนโอย Come to the, the name is Oli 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 Oli, Oli. <laughs> Today, no, it can start a live stream on YouTube. อยู <You. S 2> ไม่ได้พากระเป๋าแล้วเอาฟัแบบไข่กระเป๋า,อา,บบปาตอนนี้เรามาที่สวนลุมซีนี่นะครับสวนลุมอะไรอ่ะไอคัมแบกลุงซีนีสวนลุม <laughs> งานมาคาร์สฮัลโหลมาคาร์สมาคาร์สฮัลโหลนยอีซูเปอร์นยอีซูเปอร์ This is not really well, so can like English with the beach. Hello, <laughs> h e l l o w ว่ t a r e you doing today สวัสดีค่ะ ลออง่สวัสดีครับน่้ยน้ารับประทานแล้วก็เจ้ากระปักเจ้ากระป๋องกระป๋องว่าอะไรกระป๋องครับครับนุอยไปไหนครับไปไปไหนอ๋อ We are going uh, Lumpini, Lumpini Park. They have the. the do I, do, uh, I don't know English. what what, what they I say? Do do so do do. so we, we can we can show everyone later. Lumpini Park is a big big. Park. You remember. Uh, I told you I go to a German friend, he lives in Rangsit. Ah, uh, yes. Axel. He, oh. he understands fine. Ah, oh. this. Oh, okay, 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 okay. The okay. picture with the beach. This okay. Rao, gumrang. Go, gam rang, walk walking in the Lumpini Park. <laughs> Thank you so much, everyone, to come to the YouTube from noi. <laughs> no,

ไอ้แก๊สเจอร์มานีด้วยทำแบคทีฟิวส์เอกไข d ปอกจริงแหว่โดม today for make uh, rice steam because we cannot do it cannot rice steam <laughs> Romantic, huh? <laughs> <laughs> This, this, this bus you can use for toilet. This bath is for toilet because they have a. Uh, many restaurant so โ oh, อ too much people your English is good ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ thank you so much โอ้ oh ya? Oh, Say for me, you little He is <laughs> a little. Wow, wow. every year this pet we make the every year we make it the market big market here I don't know English what they say maybe dominic can tell can say everyone too much Em, say Tommy from me, you little Bayern. Uh, my language. In so Germany. From Bayern, Bavaria. Yeah. Noi pha pha nì nì đi nì nì ยิ่งอยากกินอะไรอ่ะโอเคบโมยัดก็จะวาซัมฟูวีแฮปทรัส์ Tokyo Oh, ice cream. Rice bag. No dough, no dough, no dough. Yes. Huh? ที่ไปในกุดกลายโอ้เดซเซลเดซเซลเดอะอาร์มี่โอ้ความเป็นพรอนนี่คือเป็นเสื้อทหารนำของไทย from Thailand มาอีก hmm. 2250 đi xuống hương đi xuống hương đi xuống just đi xuống hương đi xuống hương the the hương the, the for the เขามีแล้วโดมินิกีมีเขามีแหรือเปล่นบ่ เขาเคยเป็นอาหารมาค่ะ how many years? 18 18ประมาณ18ปีได้ค่ะแวะแหวจ้าม่เนือ

น้ำราทเปล่าขวดละสิบบาทลาสเียว V Vcan Vtech i s s a n ลาสเียโอ้ไม่เข้าไม่เข้าได้ครับได้แบ่งรเช่ได้เลย ใครอยากดูดวงสามร้อยบาทนะครับลงหน้าหน้าทองก็มีดวงหัวเองตัวเองนะครับเสริมดวงเสริมบารมีของท่านนะครับใกล้จะปีใหม่แล้วมามาเลยครับใกล้จะปีใหม่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต้องดูเรื่องสามยามดีว่าจะไปเที่ยววันไหนดีหลับมลับหลับหลับแล้วเนี่ยแสงขึ้นดไหมแสงนเลยมาตรงนี้ก่อนเต็มที่แล้วแสงเนี่ย คุ้ยไปทางนี้เนี่ยของกินเยอะหิวข้าวแหครับฝากเพื่อนจอร์แนีนะอยู่แมงคอกมาที่นี่ได้ของกินเยอะมากเย have many shop from ฟอร์มฟูดเอวันแทนคเฮีโอเคนะเหนากล้องนะอาแบตเตอรี่สโลเลยแบตเตอรี่ low o c, <oughs> <c <oughs> h oh, a ปาร์บ okay, ิคิวไอโนุยส์โอเคไปโอเคอิมโอเคแล้วเขาคอยถ่ายวิดีโออันนี้โอเคียถ่ายวิดีโอโหว้าวคุกกิ้งดูลุคลุคกิงคุดซูชิซูชิซูชิ

เยอะมากครับแม่นี่พี่โ้้อนนะผมบอกเสือละเดินลกตาเลยนาักี่าเลือกัดกันมากเลยคุณพี่ขาพาน้องมาจับเครื่องบินก่อนได้สว่ารักน่ารัก้ลูกโอ้ แล้วก็มาลุ้นโชคลุ้นรางการนะครับสามใบหนึ่งร้อยบาทเอาใจฟังดูโดยเฉพาะคนเยอะมากนะครับชูมัสฮิโระมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับอ่าอีสต์สโตเบอรี่ซิสเต็มออฟฟิตเดน yesterday I think sleep well <c oughs> Yes. Today he is feel better because from yesterday he feel bad. cho kênh Để không for the food and everything. I think they take it uh, for poor people. Spend the money or uh, yes. So they I don't know they after they get the money. Maybe this this uh, name name you. you Red Cross? You, yes, he they give us some. Uh, I don't know what they give, but they give some much less mm. people okay yeah, yeah. I think this this because my my chi, my and, mm. yeah. oh. yes oh. Because they, they send the army they send the north, and the I don't know I don't know how I has that letter accent for you <laughs> <laughs> because my English I understand. Oh. มีนีกี่ยบเป็นเดินจำร้อนแนีนะครับวอล์กฮอดหนุยฮอตหนุยร้อนแล้วหนุยร้อนแล้วหนุยฉันหิวอ่ะ Sure. Dominic, your, your, yeah. your, what he said is so many this day more fit than yesterday. Uh. I think sleep well. You feel bad yesterday? What well, I say yesterday, the live stream I life, not good. Yeah, oh, yes. He uh, tell is your art at the English. Yes, <laughs> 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 yes because yesterday he looking not happy so i asked him many times because we are worried what happened with him so he said i'm happy i'm okay but the, the and when i look at him it's not not happy now we want he go out from eating and cột bút mắc đứt điều ở nhiều rồi, đúng không? nho lên thì bao giờ nó ra, làm việc gì แก้วละ20บาทสำหรับมเดียนสั่งได้เลยนะจ๊ะใบเดียว25บาทขาด4ใบ100เดียวราการ100บาทรับแมกคุปปองมบูรณ์แล้วนะคะบอกตามเลยค่ะลไเป็นลายเฉลยขคุเพ่ค่ะโดยทุกกาดนะคะรับซัมเป็น125ปีใบซีไทย5,000บาทรับเลยซัม7รอบนะคะ7รอบนะคะ ไป็นเนาจะดใแน่นะคะเป็นผัชีสรักษาัดนะคะ64นั่นเองใชแล้วนะครับผมก็แต่ละชุดแต่ละอะไรนี้ก็สามารถที่จะเลื่อนเ้ามาซ้เดินวตาไปที่นี่ใครกอนนกตอแถวตอนแถววันนี้ไม่ได้วกเลยเลยแถวแถวได้นี้คนเยอะมากเลยนะฮู้ฮู้้ no he happy when he live steam yesterday i give uh, the some something for him he say he sleep too late but i give the the doing the some have power oh, But now today he he you feel, feel happy now Today ว้าวเ็กไกย so many people ไแเ้ many people <c oughs> <c oughs> 10%แล้ว สิบเปอร์เซ็นแล้วามลกได้ก่็ทั้งหมดอืม I can say battery o s นรเอ่อ Markus, Markus uh, die Handy-Batterie ist leider fast leer oh, ich. ich halte das Bild so. <laughs> um. you can also switch the no. um, die Batterie ist fast leer, Markus, und wer auch immer noch da ist, ich habe es leider nicht mehr mitverfolgt. Aber das war jetzt immer so ein Test-Livestream. Wie waren die Verbindung und der Ton? Das können Sie vielleicht noch kurz ähm, schreiben. Which internet you have? warum What was faster than mine? Und dann müssen wir den live leider beenden, weil die Batterie fast leer ist. Battery Mod Leo. Yes. Live stream Don also, der, nu, der Nui macht später nochmal einen Livestream, das seht ihr dann in die Benachrichtigungen. Wäre cool, wenn ihr ein bisschen reinschauen würde. Ähm, ja, ist jetzt halt Anfang. Ä, Axel, say, Connection, was gut. Ah, okay. Okay, also, danke fürs Zugucken, bis später. Bye, bye. Bye, bye.